ทำงานจอเดียวไม่จุใจ แต่จะต่อ สอง จอยังไง วันนี้ผมจะมาทำให้ดู ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็ต้องมี หนึ่ง หน้าจอ สอง สายสัญญาณไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort วี จี เอ Type C หรือ Thunderbolt ขึ้นอยู่กับพอร์ตหลังจอหรือหลังคอมนั่นเองครับ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือคอมพิวเตอร์หรือเครื่องโน้ตบุ๊กที่เราจะใช้นั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูวิธีเชื่อมต่อนะครับ ต่อเข้าช่อง Display In แบบนี้ โอเคต่อสายที่หลังคอมจึ๊กแบบนี้ เมื่อต่อจอมาแล้วภาพที่ได้มันอาจจะซ้อนกันแบบนี้ สอง จอเหมือนกัน แต่ว่ามีวิธีตั้งค่าให้จอแยกกันได้ ส่วนวิธีตั้งค่าก็คือง่ายๆนะครับ คลิกขวาที่เดสก์ท็อปแบบนี้ แล้วก็มาที่ Display Setting โอเค เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วครับ เราเปลี่ยนจาก Duplicate this Display เป็น Extend this Display จะเห็นว่าจอเริ่มแยกทำงานกันละ ทีนี้เรามาคลิกที่ปุ่ม Keep Change นะครับ เพื่อบันทึกการตั้งค่า แค่นี้ระบบก็จะแยกจอให้แล้วครับ กรณีที่จอสลับกันอยู่นะครับ เป็นจอซ้ายจอขวาพลิกกันเนี่ยมันผิดฝั่งซึ่งจะไม่สามารถเลื่อนเมาส์เข้ามาหาอีกจอได้เนี่ยเรามาเปลี่ยนตรงนี้ ซึ่งลากเปลี่ยนจอตรงนี้นะครับครับ เปลี่ยนสลับด้านกัน แล้วกด Apply สรุปข้อดีของการใช้งาน สอง จอนะครับ คือช่วยเพิ่มพื้นที่ในการทำงานมากขึ้น ช่วยลดระยะเวลาในการสลับหน้าต่างไปมา รวมถึงในการ Presentation ก็จะ flow มากขึ้นด้วยครับ ฝากติดตาม Add In Business ไว้ด้วยนะครับ